สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
ตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับ อ่า นี่คอมเมนต์นี้เลยนะ นะครับผม เกรียนคนด้วย Ghostfreak หน่อยแล้วผมน่าจะเกรียนน่าดูเอ้ยสองคอมเมนต์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้สองคอมเมนต์เลยนะฮะ ก็มีมีเพื่อนๆสองคนมาคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะผมอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนด้วยเอ่อ Ghostfreak นะครับ เอาเอาเอาเฮ้ยโดนโดนโดนสามสตาร์ ไปแปลงร่างตุยงครับผมบินบินแล้วครับผมอ่านะครับ ก็จะมาเกรียนคนด้วยนี่นะครับผมฮ่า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  เอออ่าโคตรเกรียนโคตรเกรียนหาข้าไม่เจอหรอกเจ้า แต่ว่าข้าก็ข้าคงจะไล่เจ้าไม่ทันเฮ้ยนี่นี่โดนโดน skill ตึงปูมจะเอ๋หลอกตัวเองเฮ้ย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  นะแบบเดี๋ยวนี่นี่นี่ดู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 เฮ้ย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  แล้วจะแล้วจะรีบบินหนีไปไหนกันนะเฮ้ย นี่นะผมดูนะครับดูนะครับผีหลอกผีหลอกผีหลอกโดนผีหลอก เฮ้ย ผีหลอกนะครับผีหลอกผีหลอก อาจารย์เอตัวเองตูม <laughs> เอาโดนงงอะดิงงอะดิงงงงงง เอาเอาล่วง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 ไปไหนแล้วหืม เอาโดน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 ไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง งงดิงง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  <laughs> งงกันเป็นไก่ตาแตกงงกันเป็นไก่ตาแตกนะครับผม เอ้ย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 นี่เลย <laughs> เอาเฮ้ยเอาโดนนะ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 โดนโดนโดนงงงงงงงจัดงงจัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ถ้ามันทีเดียวตายนี่มันจะมันมากเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมเออ เออเออนะครับผมอ่ะ นี่นะครับ ไปตูมต่อยงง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  ต่อยหนึ่งต่อยหนึ่งกัดหนึ่งกัดสองกัดสาม กัดเจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บโดนตีเอาเฮ้ยเอา ค้างไปแล้วน่าจะน่าจะหลุดนะครับคนนี้ เฮ้ยเอานายบินกันทำไมเพื่อน ฮิบาสเหรอฮิบาสเหรอจะเอาเหรอฮิบาสฮิบาสฮิบาสโดนไปหนึ่งทีโดนงงไปหนึ่งที งงไปดีงงไปดีเอางงงงงง งงนะครับงงนะครับ อย่างนี้นี่คืองง แบบงงแดกไม่ใช่ ถ้าเขาแปลงร่างเป็น Ghostfreak ผมก็งงแดกเหมือนกันนะครับ <laughs> ไปนะครับเออลืมไปนะครับผม ไปนี่ไอ้ยังโดนโดนโดนโอ้มซัดกันเลยซัดกันเองครับงงครับตีกันเองเลยเฮ้ยทำไมโดนเดิน damage นะครับผม กินคนเป็น Ghostfreak นะฮะ ไปนะ ดูนะผมไปต่อไปต่อเอ้ยใครเขา add มาผมไม่รู้นะถ้า add มาอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ นะครับทิ้ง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 ไว้ผมทำกิจกรรมไว้อยู่นะครับผมในชุมชนนะครับเออ add มาในนี้ถ้าถ้าแบบว่าไม่ได้มาคุยกับผมหรือว่า อะไรนะผมผมอาจผมอาจจะไม่ไม่ขอรับนะครับแต่ถ้าผมเจอในนี้แล้วก็ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนผมแต่ว่า add ผมมาในนี้แล้วพิมพ์คุยกับผมแบบเจอตัวผมแล้วก็พิมพ์คุยกับผมนะผมจะอัพ add ให้นะเพื่อนๆแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เจอกันในเกมอยู่แล้วก็ทำทำกิจกรรมในชุมชนได้เลยนะจ๊ะแต่ตอนนี้นะครับผมหาเหยื่อไม่เจอแล้วนะเพื่อนๆโอ้ดีผมไปหมดแล้วไปไปลองโดนไปดิคอกเวิร์กเหรอคอกเวิร์กเหรอไอไอตูตาไอตูตาอ่าตูตาไปไหนตูตาไปไหนเนี่ยฮะ โดนเอางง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 งหลอนหลอนหลอนก็โดนไปดิโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีเตะเตะเตะไปเลยนี่ปุ๊บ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 ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับผม combo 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 คอมจอย combo คอมจอย เอาเอา combo คอมจอยนะโดนนะอยู่นิ่งโดนอยู่นิ่งโดนนะนี่ไงแผ่แผ่แผ่รังสีอำมหิตแผ่รังสีอำมหิตเกียนเกียนตีหลังตีหลังตีหลังนี่นี่โดนเอ้ยโดนโดนไปหนึ่งทีเลือดเกือบแตกเกือบแตกนะผมเกือบแตกนะผม เอาใครเนี่ยใครเนี่ยใครอะ ใครใครใครก็โดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี โดนไปดีโดนไปดีโดนไปดีโดนโดนโดนไปดีโดนไปโดนไปหนึ่งทีแล้วโดนไปหนึ่งทีโดนไปสองโดนไปสองทีนะครับผม เอางงงงโดนกดฟิกโดนกดฟิกเกรียนแตกนะครับผมตบเกรียนแตกเนี่ย เอาเอาตายตายนะตายนะดูงี้ตายนะเอาตายนะเอาเฮ้ย ไปเผยตัวตนเฉยเอาฮิบ้าจะโดนฮิบ้าอยากโดนเหรอฮิบ้าอยากโดนนะดีฮิบ้าอยากโดนนะดี นะผมอ่าผมว่า Ghostfreak นี่คือเป็นตัวที่แบบหลบได้หนีได้แบบว่าไม่มีใครรู้เลยนะผม อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนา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 ยต้องตายนายโดนโดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีจบงงงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนใครวะผมโดนคนตีนะผมมีคนมาตีผม ใครไม่รู้นะครับเออนี่เอานายยังไม่ยังยังไม่หลบไปไกลๆอีกยังไม่หลบไปไกลๆก็โดนไปดิโดนไปดิกัดไปเลยกัดไปเลยโดนยุงกัด นะผมโดนกดฟิกกับกัดกัดนะครับผมกัด โดนกัดไปเลยโดนกัดไปเลยงงงงงงจาดงงจาดนี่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 นะผมหยุดหยุดนิ่งแล้วหยุดนิ่งหยุดนิ่งอีกแล้วตายโดนโดนโดนตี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 เฮ้ยเอางงงงงงง งงจะตายแล้วนะผมจะตายแล้วครับจะตายแล้วนะครับ อ่าจะตายแล้วเอาเฮ้ยแปลงร่างเป็นเอ็กโคเอ็กโคเฉย เฮ้ยอยู่ไหนวะตัวจริงอยู่ไหนวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็กโคมันจับตำแหน่งผม <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ เออนะครับผม โอ้โหผมเป็น Ghostfreak นี่คือแบบเอาผมไม่ลงจริงนะครับ เฮ้ยเขาแปลงร่างเป็นอะไรอ่ะโอ้โหไปละบินไปซะละ บินไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะไอ้มังกรซอเราก็คงสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับมันโกงเกรียนเกิน แต่ว่าเราจะสู้เขาในร่างคนนี่แหละ <laughs> ตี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 มาดิตีมาดิ งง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  ทั้งคลิปก็มีแต่คำว่างงนะครับผมร้อยกว่าคำ <laughs> งงว่าโดนอะไรวะโดนอะไรวะมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าโดน Ghostfreak อ่ะโดน Ghostfreak อ่ะเซตหย่ออ่ะฮะนายจากโดนเราเซตหย่อใช่ไหมนี่เซตหย่อนะครับผม เซตหย่อสุดต่อสองห่อใส่ไข่ ตีตีโดนเซตหย่ออีกทีนึงอ้าวนายนิ่งนิ่งนิ่งก็โดนนิ่งก็โดนนิ่งก็โดนเซตหย่อไปดิ เซตหย่อนะครับโดนเซตหย่อไป อ่าเอานิ่งนิ่งนิ่งโดนโดนเซตหย่อไปหนึ่งทีงงงงไปอีกหนึ่งจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว โดนเซตหย่อไปนะผมเซตหย่อเซตหย่อ เอาไม่โดน เซ็งเลยเลือดดีแล้ว แต่ผมต้องต้องจัดการทักคนนะผมตอนนี้ตอนนี้เขาคือผู้โชคร้าย ผู้โชคผู้โชคร้ายอ้าว ท่าก็สั้นเหลือเกิน นะครับ เอ้ย เอ้ยไหนมีใครมีใครอยากโดนอีกปะ มีใครเฟี้ยวเปล่าใครเฟี้ยวเปล่างงงง งงมันไก่ตาแตกไอ้หนูโอ้ยไอ้ไอ้หนูไอ้หนูงงไปหนึ่งทีงงไปหนึ่งทีก่อนบินก่อนบินไปไหนไม่รู้นะครับ งงไปหนึ่งทีนะจ้าที่รักจ๋า นะผมก็มาดูดันซิเป็นดันบักหรือเปล่าเรียบร้อยดันบักนะครับผม ดีจริงๆเลยเกมนะฮะ เออนะครับต้องรออัปเดตอย่างเดียวเฮ้ย ขออีกทีได้ปะเซ็ตยอสูตรต่อสองห่อใส่ไข่ ก็ตีไปตีไป ถ้ามันแรงกว่านี้เนี่ยมันจะเฟี้ยวมากเลยนะแต่ว่าผมว่าเราต้องมีร่าง ultimate นะครับมันจะเฟี้ยวมากเลยนะตัวนี้ เอาเฮ้ยมีมีเด็กกำลังกำลังจะ กำลังจะโดนกำลังจะโดนโดนขานอุ้ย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 คันตูดคันตูดมีมดกัดตูดมดกัดตูด นะครับผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าคันไข่นะครับคันมันโอ้โหมดกัดไข่ กัดสะดุ้งเลยเมื่อกี้โอ้โหแปลงร่างเอ็กโคเอ็กโคอีกแล้ว มันตรวจจับผมอะเอ็กโคเอ็กโคนั้นตัวจริงก็อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ตุ้มนี่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันเกรียนนะครับเอ็กโคเอ็กโค มันตรวจจับผมได้นะเอ็กโคเอ็กโคเออนะครับเฮ้ย เอ็กโคกระเด็น เออนะฮะเอ็กโคตัวจริงตัวปลอมไม่ได้อ้าวตัวจริงนี่เอ็กโคตัวจริงโดนโดน เออนะครับเอาจริงอ้าวหมดอ่าหมดเลยนะผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมมาเกรียนคนด้วย Ghostfreak นะ ก็หมดเวลาเอาไปทิกของผมแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วผมจะผมจะมาเกรียนใครอะไรไงตามคอมเมนต์ใครก็ทิ้งไว้ได้เลยนะจ๊ะคลิปนี้เป็นท่านเนื้อจ้าเอาเอาเอาขึ้นเครื่องบินเฉย ไปแล้วจ้า